อีกสอง y เมตรลายทางอยู่ทางซ้ายมือของคุณอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง

อาหารชับเกลาานะคะมีไข่ลวกกระดีบปับ๊บผลไมก้ก็มีมังคุดนิดหน่อยพอแล้วค่ะทานเพื่ออยู่ ไปแล้วนะห้วยดำดังเดี๋ยวทริปต่อไปคงจะมาอีกอะอากาศดีมากหมอกกำลังปลิวเลย Mm. -hmm. Dry in one hotel. ไปแล้วนะห้วยน้ำดังออกกำลังมาเลยวันนี้เหมาลานคนเดียวมไม่มีรถอื่นเลยเพราะว่าห้วยน้ำดังช่วงนี้เขาปิดจะเปิดอีกทีก็เดือนตุลาคม ปิดตั้งแต่เดือนพฤษภาปิดปรับปรุงค่ะเดือนตุลาคมมาเจอกันอีกทีนะคะ